สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ทั้งช่องเสี่ยบี้ Official ครับ โอ้ยบ่ได้พ้อหน้าพ้อปะ หน้าตากันเลยอ้ายเอ้ย
อ้าวสวัสดีช่องของ
สวัสดีครับ เสี่ยบี้ Official
เสี่ยบี้ Official ครับ
ครับ
ผมคำมอดพ่อคุณเดชคือเก่าคือเก่าอยู่หม่องเก่าบ่ไปไสแต่ว่าสถานที่หม่องใหม่
ครับ สมามาอยู่สูงกว่าหมู่แท้
<laughs> ไว้มันก็พิเศษสำหรับตัวเองแล้ววันนี้ มันอยู่สูงกว่าหมู่เด้มัน
เออ พิเศษสำหรับ
มันสินั่นจะได้มันลงไปบ่ได้เบิ่งดูนู่น
ย่างหาเบิดมือ
เอาสิไปหาอิหยังข่อยนั่งอยู่นี่
มัวหาจากไหนนัดไว้ว่ามากินบักม่วงแหม
เอาก็นี่เด้บักม่วง
จะไปใส่โรงเรียนนี่
บ่ได้ไปไสเขาก็อยู่นี่ข่อยกลับมาวังแลงข้อยก็เดินทางมาเรื่อย
มาฮอดนี่จักโมง
ๆมาฮอดนี่วังสี่โมง
โอ
สามโมงเอ้ย้สี่โมงครึ่ง
ยเฮาล่ะสะเอียบักม่วงพี่น้องเอ้ยมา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 เบิ่งดูอืมเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝากบักม่วงไว้กับเพื่อน
อืม
อืมมามาถามข่าวถามข่าวเบิ่งดูขับรถมาจากพุ่นมาเส้นไหน
ขึ้นภูพานมา
เอาอ้อมมาทางผู้พานพี่บ่คือจังบ่มาทาง
บ่มันมีทางมันมีทางลัดมาอยู่
กาฬสินธุ์แหม อืมเพิ่นเคยเพิ่นเพิ่นเคยเที่ยวเพิ่นก็สิฮู้ดอก
เที่ยวบ่ได้แล่นมาเชียงยงเชียงยืนนำหมู่เด้ออกมาจากขอนแก่นก็เลยอั่น
เออ พากันมาเชียงยืนได้เมื่อคืน
ก่อนก่อนก่อนสิเข้าเชียงยืนประมาณจักครึ่งหนึ่งของเชียงยืนขอนแก่นมันสิมีทางเลี้ยวซ้าย
อ่า อ่า
ตรงมาบุป่าบุอั่นทุ่งนาทุ่งหมอกมา มันจะมาสอดท่าคันโท
อ่า อ่า
พอท่าคันโทแล้วก็เลยขึ้นมา
อ่า
ขึ้นภูพานมาแล้วมันก็ใกล้เดะล่ะ
บัดนี้ลัดลงมาทางพี่
เข้าสกลฮอดไฟแดงสกลเลี้ยวขวาตรงอย่างเดียวนาแกพะนะ
โอ
ไม่ใช่นาข่า
้ อ่า
<laughs>
บัดนี้ถ้ามึงได้เพิ่นสิเอาไปเล่นมุกกับไอ้เวอร์ได้มื้อแลง
ฮะ
มุกแผนที่อ้าวคือมื้อนี้เขาเปลี่ยนตลกใหม่บ่ทันได้ตกผลึกมั้ง
ยังยังยัง
เออ
อาจจะ
มุกเดิมอยู่
แต่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ
เออมื้ออื่นกลุ่มปิดมื้อแรกพร้อมกลุ่มปิดมื้อแรกได้มื้ออื่นเด้ฝากพี่น้องเด้อซื้อบัตรซื้อตั๋วเอาฝากแนว
โอ้น่ะข่อยลืมเปรี้ยว
โอ้ยพี่น้องเอาเปรี้ยวให้พี่น้องจิบเปรี้ยวตามเนี่ยเอ้ย
อ่า
อ่า มามาพี่น้องบักม่วง บักม่วงครับ
พอละน้ำหนึ่งยังไกลห้องน้ำ
โอ้ยเสียเอียจนพอหยังมันฮ้อน ทั้งเว้นมึงเว้นนี่ฮ้อนแห้ง แต่ลมว่อยๆฮะ
ม่วงบ่ แถวนี้บ่มีม่วงติ
บ่ ผมมองผมมาขายบางคำไปยังกินเขา
อ่าปลาอำอำนวยนี่อำนาจ
อำนาจพี่ชายโจ้น่ะ
โอ้ย เรียกผิดเรียกถูกเว้ย
อ่า
ปลาอำนาจเราเฮ็ดก้อยอยู่นี่แหละ
ผู้ใดมาสู่
บ่รู้เราไปหาซื้ออะไรมั้ง
บ่
ก้อยอยู่นี่แล้วไปกินกับเขา
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ครั้งแรกเลยมากินฝีมือเรา
โอ้ยกินหลายเทื่อแล้วแซ่บอยู่เราเราเฮ็ดแซ่บเด้
เฮ้ยก็เขาแซ่บได้ปลาอำนาจ
โอ้ยหนาวเว้ย
ก้อยเนื้อบ่
ก้อยเนื้อ
เออแปลกแต่มื้อนี้หนาวครับพี่น้องครับ หนาวเวที
เงือดอีหลี
หนาวเวทีก็ใส่เสื้อแขนยาวกันอยู่มีบ่ล่ะเสื้อแขนยาวน่ะ
มันมีอยู่ไอ้สิไปหัวมันจะมาหนาวเนาะโอ้
เอ
ย
อไปก็บ่ได้เตรียมเนาะ
ปกติมันก็ฮ้อนตลอดเนาะก็ว่ามันเบิดแล้วได้หน้าหนาวมานครพนมจังไดจังหนาววะนี่
แม่นอืม
มันค่อยหนาวข่อยเอาผ้าห่มข่อยนี่ล่ะผ้าห่มพื้นนี่ปูนั่งก็ได้ห่มก็ได้กันฝนได้พร้อม
ว่าตา
น่าสิเอาอุ่นไปได้
อืม
นั่งกูสู้ทำไม
โอ้สุดยอดเลย
สุดบ่
สุดเท่านั้นแหละพอได้เปรียวอยู่เด้บ่แม่นบ่แม่นว่าหมู่เฮาได้เปรียวเด้ เอฟ ซี ได้เปรียวตามอยู่เด้อ่า
เขาเปิดงานจะได้ก็เปิดโดนแท้
โอ้ยก็กาวสุกได้ซื้อเนาะเอาต่อจากหมู่บ้านละคนเนาะ
คือบ่เอาทุกหลังคาเลื่อนโดน
เกือบแล้ว
สวัสดีครับผมบ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปไล่ไปให้หมดหมู่บ้านเนี่ยตัวมันจังไงนั่น
แม่นอยู่
ท่านได้เล่นอยู่พี่น้องสามทุ่มกว่าแล้ว
สามทุ่มสี่ครึ่ง
สามทุ่มจะเครื่องแล้วไหมเขาค่าจะเปิดงานไหม
มาหามามาหายังทั้งมามาหาบ่มาหา
สวัสดีพี่น้องนาแก่
แกน้อยหรือแกใหญ่
ไม่ช่นา
แกน้อยหรือแกใหญ่
จักเลยมันมีแกน้อยแกใหญ่
บ่แล้ว มีแกหน้าแก่ครับหน้าแก่หน่อย
เนี่ยมาแต่ใส่ยีกบาด
หน้าแก่หน่อยก็มีเด้หน้าแก่น้อยมาก หน้าข้าน่ะใหญ่มาก แต่มันมีอีหลีบ้านนาแกน้อย
แม่นบ่
เออ
นาแกน้อยมาก นาข้าใหญ่
อ่า นาแกน้อยมากนะ อ่า ห่วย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  เพลงลิขสิทธิ์ตัวนี่ โอ้ย ไปก่อน ไปก่อน พี่น้อง ไปก่อน ไปก่อนเด้ออ้าย จั่งค่อยว่ากัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนีก่อน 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 ไปถามข่าวถามคราวอ้ายมอดครับ หลังจากเดินทางมา โอ้ย มื้อนี้บ่ได้พ้อหน้าปะหน้าปะตากันเลย เออ บัดนี้สิเข้ารายการไลฟ์สดอ้ายได้บัดนี้
ฉากแรก
เอ้า โอ้ย ขึ้นก็บ่บอกกันเนาะ
บอกยังจะไปถ่ายคลิปอยู่เนาะ
ถ่ายคลิปอยู่ไส
นั่นนี่ มือก็ถ่ายอยู่นะ
เอ้า เจ้าคือจั่งฮู้ว่าข้อยถือมืออะหยะอยู่วะ
ข้อยก็มีตาเนาะ
โอ้ย มา มาครับพี่น้องครับ เข้ารายการแล้วเด้อ
วันนี้รำฉากแรกครับ รีบทำโปรแกรม
อ๋อ มื้อนี้รำหยังซะ เงาะ
วันนี้ใช้ ดีแทคไลท์นะครับนี่ โอเคเลยนี่ ชัดมากเลย ดีแทค
ชัดมากใช่ไหม
เครื่องใหม่ด้วยนี่
ตอนนี้กี่ร้อยแล้ว ห้า
ห้าร้อยสาม
อ้าว พี่น้องแชร์ แชร์ครับ แชร์กันเข้าไปครับพี่น้องครับ
แชร์ครับผม
แชร์ แชร์ครับ อยู่ช่อง
ต้องการเลขบัญชีเกินบ่ บ่เกินนะครับ
อยู่ช่องพ่อกรรชัยครับ ให้เบิ่งดู
ใช่ เสี่ยบี้น้องโอโรมัน
มา มาดู ดู ดูนั่นก่อน ดูเลขบัญชีก่อน ครบไหม
สามสามแปดศูนย์สี่สามห้าสามเจ็ดหก บ่เกินนะครับ
สามสามแปดศูนย์ศูนย์สี่สามห้าสามเจ็ดหก ก็ครบว่ะ สิบโต
ครบครับ
โอ้ ชอบให้เฮาตื่นเต้นอยู่ตลอด อุ้ย โอ้ ทำไมวันนี้หน้าพ่อบี้ใสจัง หรือเป็นที่โทรศัพท์
สวัสดีอะไรเสี่ยบี้น้องโอโร สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวเข้ารายการกันครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ